ตอนนี้เฮียยุทธส่งมอบรถให้กับลูกค้าเป็น Suzuki Swift นะครับ ตอนอยู่กับเฮียยุทธไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าพอไปกับลูกค้าออกรถไปสักระยะหนึ่งเนี่ย รถ เครื่องสะดุดนะครับ แล้วก็มีดับบ้างนะครับทำให้สตาร์ทไม่ติดลูกค้าก็รู้สึกว่าเอ๊ะเป็นไรนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเฮียยุทธเข้ามาเช็คดูที่ศูนย์นะครับ ก็พูดง่ายๆว่าที่ศูนย์บอกไปแล้วว่าหัวฉีดตันนะครับ เกิดจากการเติมน้ำมันผิดนะครับ น้ำมันเนี่ยบางทีเติม E20 มากเกินไปเนี่ย มันทำให้ค่าออกเทนต่ำนะครับทำให้ หัวฉีดเนี่ยนะครับเสียหายได้นะครับ ก็เฮียยุทธอยากให้ เติมประมาณสัก 91 ก็ได้นะครับ แล้วก็เพื่อให้ถนอม เครื่องยนต์ให้อีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หลังจากนี้ก็เฮียยุทธก็เลยเปลี่ยนหัวฉีดให้ลูกค้า4หัวเลย แล้วก็กำลังจะส่งมอบนะครับ ใครสนใจนะครับรถสวิฟต์หรือยี่ห้ออื่นนะครับ ก็เชิญคอมเมนต์บอกเฮียยุทธได้นะครับ เพราะว่าเฮียยุทธดูแลให้ทุกคันเลยครับขอบคุณครับ